ให้แสงเลยนะ
ไม่ต้องละไอ้เหี้ยถ่ายผีมันนานเลย
เรามีกล้องปะเนี่ยรอบเนี้ย
นี่มาให้ตลอด
Speedrun เว้ย speedrun วิ่งถ่ายผี
ไป
แต่เราไม่มีไฟฉายเลยนะ
ไปจากกล้อง นี่ไงใช่ปะวะไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่แต่ทางนี้เราเราเจอผีเยอะนี่ปะ โดดเกิดเจอผีจะได้รอ
ไอ้นี่วิ่งไปล่อผีมาดิ
โอ้โหต้นไป
เนี่ยล่อผี
อ๋อ
ล่อผีมาถ่าย
เฮ้ยไหน ไหน
อะไรหมายถึงล่อผีมาถ่าย กู
โอ้ยโอ้โห
อ้าว
แล้ว
กูล่วง
แล้วกูโดน โอ้โหถ่ายได้ยังอะ
ถ่ายได้ปะ เฮ้ยผีไหม้เหรอ ผีไหม้เหรอทำไมไม่เคย
ผีไหมไอ้เหี้ยเครื่องปั่นน้ำไอ้สัตว์ แล้วแล้วนนท์รอดไหม
ผีปั่น
เฮ้ยแล้วใครสตาร์ทเครื่อง
เงียบไปนะ เสียงดูเงียบๆไปนะ
ไว้โดนถ่ายไว้
เฮีย
นนท์ถ่ายไว้ได้ปะ
ถ่ายถ่ายถ่าย
โดนทีเดียวทีเดียวทีเดียวกูจะตายแล้ว
กูก็จะตายแล้วนนท์
กูถ่ายอยู่
ขึ้นมา
ไอ้เหี้ยต้นกรีดแตกอีกแล้ว
<laughs>
คุยแม่งอยู่ข้างหลังกูไอ้เหี้ย
เหี้ย
เนี่ยกูอยู่ข้างบนกูยังโดนตีเลย
กูอยู่ข้างมึงอะนนท์โดนพร้อมมึงเลย
ไอ้เหี้ยกูมองไม่เห็นเลย
เฮ้ยแล้วกูโดนทีเดียวตายแล้วนะ
เหมือนกันเหมือนกันเหลือห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย
เฮ้ยมันหายไปแล้วอะให้รีบไปรอดดิรีบไปรอ
ห้าเปอร์เซ็นต์ต้น
รี่คนตายแล้วมันจะได้ยอดวิวพุ่งด้วย
มึงอะไปเลย
เลือดกูเต็มรี่กูต้องเสียสละ
ซาซั่ว
ไอ้
เพื่อส่วนรวม
ไอ้ต้นกรีดแตกไปแล้วรอบหนึ่งนะเว้ย
เอากล้องไว้กับคนเลือดเต็มไหม
เออต่อดิ
เฮ้ยมันมาอีกแล้วอะ
เอาไปเลย
ไหน
ตัวเนี้ย
ถ่ายถ่ายถ่าย
ข้างหน้าข้างหน้าน่ะ
อยู่ที่ไหน
ตุ๊กแกตุ๊กแกน่ะไม่ใช่
เห็นปะเห็นปะ
ข้างบันไดอะข้างบันไดอะที่ที่ขึ้นอะ เอาวิ่งไปแล้วอะ
นั่นไงเสียงเสียงเสียง
เสียงสตาร์ทเครื่องอะ
เสียงแม่งแม่งเป็นแค่เครื่องปั่นแต่แม่งสตาร์ทเครื่องเฉยเลย
ไอ้สัตว์เชนซอแมนเหรอ
เหมือนเลย
โอ้ยจะผลักทำไมเนี่ย
ผีเลยเป็นผีน้ำปั่นเฮ้ยเราอยู่ตรงนี้มานานแล้วนะ
เดี๋ยวผีตัวอื่นก็ออกมามั่ง
โอ้ยไอ้ที่ปาระเบิด
อุ้ยระเบิดระเบิดระเบิด
โอ้โห
โอ้เอ้ยโอ้โหแมงมุมเอ้ย
ผี แฟนตาซีเหลือเกิน
อุ้ยหลังเข้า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 
โอ้โห มาทุกทางไอ้เหี้ย
โอ้ย ฮ่าฮ่าฮ่าดูดิดูดิ
อันนี้ถ่ายถ่ายมาหมดยังนนท์
ทำไม
ไอ้เหี้ยมันไม่มาหากูอ่ะ
ไม่กล้อง
ไม่ถ่ายตรงนี้ก็ได้ถ่ายตรงนี้ก็ได้
กล้องอยู่ใครไอ้นนท์อยู่นี่
เอาแค่แบบให้ติดเฟรมอะ
แน่แน่แน่เห็นปะ
เฮ้ยมึงจะวิ่งทำไมวะ
นั่น
เฮ้ย
นั่น
มันปีนเอากูล่วงไอ้เหี้ย
กูตายเหี้ย
มาหายัง
มาหาแบบใกล้ชิดเลยอ่ะ ไอสัตว์อยู่ๆก็ปีน
เอาแล้วโดนไหนไปไหนอะ
มันไปนู่นกันหมดแล้วหมด เอ๊ระเบิด
โอ้ระเบิด
โดน damage ปะกูไม่โดน
เฮ้ยทำเราเลย ต้นแมงป่องมันปาระเบิดใส่เรา
ได้ทั้งวันเหมยแบบเนี้ย
อย่างนี้ทั้งวัน
หนีได้ทั้งวัน
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า อย่างนี้ทั้งวันอย่างนี้ทั้งวัน
หนีทั้งวัน ผีมันจะฆ่ากันเองได้ไหมอะ
เฮ้ยปีหมดแล้วแบตหมดแล้ว
ร้อยมันปาระเบิดใส่
แบตหมดแล้ว
ไป แต่ทางออก
ไปดึงไปดึงมึงรับกล้องมึงรับกล้องกูน่าจะตายว่ะ อ่ะไป
เฮ้ยนนท์
โดน
โยมแล้ว
เอากล้องอยู่ไหนอะ
ประตูประตูประตู ประตูประตู
ประตู
มึงลงไปเลยมันมันเล็งกูอยู่
กูเองวิ่งแล้ว
ไป
ทางไหนทางไหน
รู้เหรอไม่รู้ พี่ได้เติม อย่าไปเจอไอ้เหี้ยผี
นนรอดปะ
เหี้ย
ไอ้ผีงูนะเว้ย
ไม่รอดไว้สัส
โคตรโคตรโกง
<laughs> มึงว่ามันทันว่ามันจะหาทางออกเจอปะ
เหมือนมันวาร์ปใส่เราได้เลยอะ
เจอเนี่ยได้แล้วเนี่ยขึ้นไปก็เจอละ
เหมย
อืม
แต่ไอ้เหี้ยผี
ข้างหน้า
กูนึกว่ากูรอดระยะรัศมีระเบิด
ต้นมีหนึ่งต้นมันมีหนึ่งข้างหน้าหนึ่ง
แม่งยังปาโดนอยู่
เชี่ย นี่ไงโดนดัก
เหมย save stamina ให้เต็ม save stamina ให้เต็ม
โอเค
แล้วเราจะวิ่งกันรวดเดียว
โอเค มึงนับนะ
เลือดเท่าไหร่ได้ได้มึงเลือดเท่าไหร่
แปดสิบ
แปดสิบหรอ เหมย
ยังไง
วิ่งเลย
ไอ้เหี้ยเอาคนถือกล้องไปด้วยนะ
โดนดูดจบจบเลย
stamina หมดต้น stamina กูหมด
โอ้โหไอ้ต้นโดนงับตูด
เอ้าไอ้ตัววิ่งเร็วมา
เออเหมยมันแดกกูอยู่ไปเลย
ไอ้ตัวนั้นมันตามมาว่ะ
โอเค
มึงครับ
ไอ้เหมยอย่าไปดูไอ้เหี้ย วิ่ง
ตัวเลย อย่าแม่
โดนทั้งกัดตูดโดนทั้งดูดไอ้สัตว์
ไม่สองตัวเลยอ่ะโคตรโกง
นัวเนียเนียปาเถอะ
และอีเหมยแม่งยืนดูกูวิ่ง
เลย
แบตกล้องหมดแล้วได้ แบตในกล้องแล้วนะ
กล้อง
แต่แบตกล้องหมดแล้วนี่
กล้องแบตมันหมดแล้วเหมย
ไหน
อะไรหมายถึงกล้อง
ไม่กูไม่ได้อ่าน
อะไรอ้าว กู
เฮ้ย
โอ้ยโอ้โห
เอ้า
ติดไอ้ต้นกีแตกก็โอ
ล่วง
แล้วกูโดน
เคแล้ว
โห
save ป่ะทุกคน save กิมมีป่ะ
โอ้โหถ่ายได้ยังอะ
ถ่ายได้ปะ ไม่แล้วมันมาข้างหลังไอ้ที่กูตกใจเลย
ผีไหมไอ้เหี้ยเครื่องปั่นน้ำไม่สัตว์
แต่มันไปแดกไอ้นนแทนกูนะ
ก็จะตายแล้วนก เอาวิ่งไปแล้วอะ
ไงเสียงเสียงเสียง
เสียงสตาร์ทเครื่องอะ
เสียงไม่ไม่เป็นแค่เครื่องปั่นแต่แม่งสตาร์ทเครื่องเฉยเลย
ไอ้สัตว์เชนซอแมนเหรอเฮ้ยมีคนรู้จักต้นด้วย
คนดัง ไม่เราอยู่ตรงนี้มานานแล้วนะ
เดี๋ยวผีตัวอื่นก็ออกมามั้ง
เฮ้ยไอ้เหี้ยปาระเบิด
อุ้ยมึงดู มึงดูยอดวิวดิโคตรวิ่งอ่ะ โอ้โห
โหเชี่ย
โอ้ย
ขอสองพันได้ไหม
อุ้ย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 ขึ้นไวอยู่นะ
ไม่มาหากูอ่ะ
ไม่กล้องอยู่กล้องอยู่ว่าได้สองวะ
ไม่ถ่ายตรงนี้ก็ได้ถ่ายตรงนี้ก็ได้
สี่
เอาแค่แบบให้ติดเฟรมอะ
เฮ้ยมันห้า
กูว่าได้สองจริง
เฮ้ยมึงจะวิ่งทำไมวะ เฮ้ย
นี่ขนาดไอ้ผีเฮียนี่วิ่งไม่หยุด
ไอ้ที่คนดีคนเดิม
กูตายก่อน
เชียร์ส่งมารีได้วิวอย่างเยอะ
โหไอ้เหี้ยเตเห็นเป็นตัวเลย สองสองพันแล้วเนี่ย
สองพันห้าไหม
กูปั๊มกูปั๊ม อุ้ยสองพันหนึ่ง ปั๊มไม่โดนปั๊มไม่โดน
เฮียไอ้นนท์ปั๊มวิว
เยอะสุดตั้งแต่เล่นมาแล้วไอ้เฮีย
เออจริง
สองพันสองว่ะ
เฮ้ยสองพันสามแล้ว
แม่กูกูพูดนะส่วนส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งมาจากเนี่ยเว้ยมาจากต้นกีแตกแค่นั้นแหละ
อ้าว สามร้อยเฮีย
เนี่ยพี่
ตึงจัด
เฮ้ยเดี๋ยวนะมันเต้นได้ไงวะมันไม่ได้มาดีไปแล้วเหรอ
ไม่รู้อะอาจจะ
ไม่รี
ติด
เฮ้ยมันมาเป็นที่ปั๊มหัวใจอย่างงี้หรือเปล่า
ติดใจ ดูปั๊มเอง
เออพวกกูซื้อมา
แต่กูตายคนแรกแค่นั้นแหละ
เอา
อ่ะจริงมึงน่าจะให้กูถือนะเพราะกูตายคนสุดท้ายตลอดเลย
เอาไปเอาไปเอาไป
เนี่ยพูดเป็นลางเคยตายคนแรก
เออกูตายคนแรกแล้ว
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
เฮ้ยกูขออนุญาต ใครมีไฟฉายไม่นำไว้เฮีย
เออกูก็ไม่มีเอ้ยถ่ายถ่าย
กูมีกูมีเอาปะ
มี
เอาไหม
ถ่าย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 
ไหนอะอะไร
หุ่นยนต์หุ่นยนต์
ถ่ายอะไรอะ
หุ่นยนต์หุ่นยนต์ตัวแดงๆ
หุ่นยนต์
ปั๊มเลยปั๊มเลย
แหม ไม่ขึ้นนะจะเบียดฉันทำไมฉันจะ
นี่
ซูมได้ไหมซูมซูม
ขึ้นได้
เฮ้ยถ่ายได้ถ่ายได้ตัวตัวน้องหอยหอยทาก
อย่าอย่าอย่าชนกล้องอย่าชนกล้องอย่าชนกล้อง
นี่นะครับ แล้วนี่ก็คือวิญญาณ
เอา เอาเยอะไหมอ่ะ
ที่เราตามหา
ต้นเอ้ยให้ให้เหมยเต้นให้เหมยเต้นข้างหน้าก็ได้ให้เหมยเต้นข้างหน้าได้ไหม
ไปเต้นไปเต้น
โอเค
เฮ้ยข้างหลังข้างหลัง
เฮ้ยมันวิ่งมา
อุ้ยหุ่นยนต์หุ่นยนต์หุ่นยนต์
ถ่ายถ่ายหุ่นยนต์ถ่ายหุ่นยนต์โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เฮียระวังระวังหอยทาก
ไม่ต้องถ่ายแล้ววิ่งเลยวิ่ง